โชว์แรกนะครับ บอกได้เลยว่าไอ้เรื่องความอลังการงานสร้างในเรื่องของการเต้น ทีมนี้เขาถนัดเหลือเกินครับ พวกเขาคือ TGT 41 Variety Dance
มันยิ่งใหญ่ตระการตา
เป็นการแสดงที่ระทึกสนุกแล้วก็อลังการตลอดเวลา
คือในโชว์แต่ละครั้งที่เราทำเนี่ยเราจะหยิบความหลากหลายทุกๆอย่างของการแสดงมารวมไว้ในโชว์เพื่อให้โชว์เนี่ยมันมีรสชาติ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่แค่คุณเก่งที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณให้ความสุขกับคนดูได้มากแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นศาสตร์อะไร
พวกเรา Variety Dance TGT 41 Variety Dance
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าว จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร มีน้ำใจล้นปริ่ม
ถูกต้องนะครับ โอ้ยนี่คือ TGT 41 นะฮะ Variety Dance ครับ
ว้ายเฮ้ย ถามคุณนิรุตดีกว่าว่าคุณนิรุตใจขึ้นเหมือนพวกเราหรือเปล่า
ครับ
รู้สึกว่าปลุกใจได้เร้าใจมากนะครับในการที่ นานๆครั้งก็จะมีคนมาปลุกใจให้เรารักชาติแต่จริงๆแล้วเรารักชาติของเรา อยู่ตลอดเวลาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับแต่การกลับมาของคุณครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากๆครับ
ขอบคุณคุณนิรุตครับคุณพรชิตาครับ
คือคราวนี้ดูต่างจากคราวที่แล้วมากเลยค่ะ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเต้นเป็นวาไรตี้จริงๆเป็นวาไรตี้จริงๆนะคะ ครั้งนี้แล้วก็ดูแข็งแรงดูพร้อมเพรียงดูกลับไปทำการบ้านมาแบบเต็มที่จริง ๆ ค่ะ วันนี้ต้องขอปรบมือให้ดัง ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณคุณพรชิตานะครับแล้วคุณพินโยล่ะครับจะว่ายังไงล่ะครับ
ก็เป็นการแสดงที่มีพลังมากนะครับ มีแต่นิดนึงว่า
นั่น
ขึ้นมาหัวเนี่ยผมก็ขนลุกแล้ว แล้วขนค่อยๆนอนลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็หัวดีท้ายดีตรงกลางอาจจะมีมุก ซึ่งแบบไม่ค่อยเข้าใจอยู่นิดนึงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพโดยรวมผมก็ว่าโอเคครับ โอเค
ประชาชนนะฮะทั้งประเทศที่ชมอยู่นะครับ จะเป็นผู้ตัดสินทีมนี้เท่านั้นนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ และเตรียมตัวโหวตให้กับพวกเขานะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ TGT 41 นะฮะพิมพ์เลยครับ TGT 41 ส่งมาที่ 4838999 เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
และนี่คือ TGT C1 Variety Dance ครับมา
เชิญเลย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 